สวัสดีครับ เมื่อนี้ก็ รับหน้าที่ ขับรถไถครับ แปลงนา บ่แม่นบ่แม่นแปลงนาดอก ไร่นาที่ แมคโครลอกออกแล้วครับ ไร่นาที่แมคโครลอกออกแล้วก็ เอารถไถมาเก็บครับ ห้าเจ็ดเฮารับจบ กะ ไล่ ไล่ทางนี้ลงไปครับทางนี้มันยังโนนอยู่มันหลุบอยู่ทางพุ่น กะไล่ได้ประมาณ ระดับหนึ่งนะครับเหลือกะ เหลือไล่ โนนนี่ลงไปพุ่น แจพุ่น เออเบิ่ง เล็งเบิ่ง <laughs> เล็งเบิ่งแจพุ่นยังอยากยังอันอยากเลิกอยู่ครับ ลุบๆทางพุ่น ทางนี้โนนโนนเหมือนไล่ลงไปไล่ลงไปลงไป เก็บ เหลือ เหลืออีกหลายหลายไร่อยู่ครับ นี่ก็แม่น ใต้นั่นก็แม่นเทิงนี่ก็แม่นเทิงนี่ก็แม่น โอ้พูด พูดสิบไร่อยู่ดอกครับ นาเพิ่นให้ เอาไปถมงานสิบสองไร่ครับ ใกล้สิแล้วล่ะเหลืออยู่ประมาณ เหลืออยู่ประมาณไร่ เหลืออยู่ประมาณสองไร่ครับ ตอนนี้ แมคโครย้ายไปแล้วครับย้ายไปเอาอยู่ ฟากมัน นาคนละเจ้า อันนี้ ก็เลยมา เก็บไปนำครับให้มันแล้ว ให้มันได้แล้วพร้อมกัน ยามย้ายก็จั่งได้ย้ายพร้อมกันครับมันจั่งบ่ยาก อ่ะ กะ เดี๋ยวเก็บก่อนครับถ้าเบิ่งตอนมันแล้ว ว่า มันสิเป็นจั่งใด อ่ะกะ ฝากกันไหมคลิปหน้าครับ ตอนมันแล้ว ตอนมันแล้วสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งครับ กะ เหลือก็ เหลือบ่หลายเนาะก็ไล่โน่นนี่ลงไปก็ แค่แน่มัน ไล่บ่ยากปานใดครับมันเป็นดิน ดินทรายดินอันนี้แน่ ฝากกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ